สำหรับคนที่เกิดวันเสาร์นะครับมาดูกันนะครับว่าวิธีการรับมือกับคนที่เจ้าชู้หรือคิดไม่ดีในเรื่องของความรักเนี่ยที่เข้ามาในชีวิตของเราเนี่ยนะครับคนที่เกิดวันเสาร์เนี่ยควรจะทำอย่างไรนะครับอ้าวเขาบอกงี้นะตัวคุณเองเนี่ยคนที่เกิดวันเสาร์เนี่ยกว่าจะได้เจอคู่บุญนะหรือคู่แท้เนี่ยนะครับค่อนข้างต้องใช้เวลานานพอสมควรนะครับเนื่องจากตัวคุณเองเนี่ยนะครับเป็นคนที่ช่างเลือกนะครับนะ เขาเรียกว่าเป็นคนที่เลือกเยอะแล้วก็พิจารณาแล้วพิจารณาอีกนะครับกว่าจะตัดสินใจคบนะแถมยังเป็นคนที่รักอิสระนะครับมีความมั่นอกมั่นใจมากนะครับแล้วก็มีความเป็นตัวของตัวเองสูงนะครับดังนั้นเนี่ย หากคุณเจอนะคนที่เจ้าชู้นะไม่ตรงสเปคแม้แต่ข้อเดียวเนี่ยคุณเองเนี่ยโหตัดออกจากสารระบบไปได้เลยนะครับนะแต่อย่างไรก็ตามเนี่ยนะครับนะไม่อยากให้คนที่เกิดวันนี้นะครับคนที่เกิดวันเสาร์เนี่ยปิดกั้นตัวเองนะครับนะอยากให้ลองเปิดใจคบหาดูก่อนถ้าไม่ไหวจริงๆเนี่ยก็ให้เลิกลากันไปนะครับก็ยังพอมีเวลาให้เลือกสรรนะครับ แล้วก็จะคิดจะทำอะไรเนี่ยเขาบอกว่าตัวคุณเองเนี่ยต้องตัดสินใจให้ดีในเรื่องของคู่เนาะจะได้คู่ที่แท้จริงเนี่ยมาครอบครองนะครับยังไงก็เป็นกำลังใจให้คนที่เกิดวันเสาร์นะครับแล้วก็ขอขอบพระคุณที่แวะเวียนมานะรับฟังรับชมคลิปนะครับขอบคุณจากใจครับผม